อนิเมชั่นเรื่องนี้ดัดแปลงจากนิยายเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานของผู้เขียนจางเวยถังเจียซานเศร้าความเดิมตอนที่แล้ว
อาจารย์เจ้า
จะหนีเหรอ
ใช้วิญญาณชิ้นที่4และ5โจมตีพร้อมกันที่แหละฝีมือที่แท้จริงของอาจารย์เจ้าที่สู้วันนั้นอาจารย์เจ้าออมมือแล้ว
ในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นก็เอาตามกฎของวงการวิญญาจารย์ก็แล้วกันประลองยุทธกับหลานสาวข้าสักตาผู้แพ้ต้องสละวงแหวนวิญญาณ
ให้ข้าต่อสู้แทนเสี่ยวอ้าวเถอะถังซานพลังย่าเงินคราม
ย่าเงินครามเหรอ <laughs> ก็แค่วิญญาณยุทธขยะ
พัฒนาการ
ตอนที่ 23
ฮะ เฮ้ย ฮะ เด็กหมอนี่ ถึงจะทาอสรพิษเคลือบด้วยยาพิษรนหาที่ตายเหรอ
น่าเสียดายที่พิษของเจ้าไม่มีผลกับข้า
หน่อยเนี่ยเจอนี่ เฮ้ย
กับพลังวิญญาณเหรอ ได้เลย
พวกเขาแข่งพลังวิญญาณกัน เจ้าจะมีพลังวิญญาณเทียบกับข้าแค่ไหนกันเชียว
อาจารย์เจ้า
เจ้าเด็กนี่รับมือได้อยู่แล้ว ดี
สังเอ๋อไร้กาจไม่เบา
พลังวิญญาณนางสูงกว่าข้าแต่วิชาเสียนเทียนยังเป็นวิชากำลังภายในหลักที่ดีที่สุดสืบทอดมายาวนานไม่สูญสลาย ต้องยื้อไปก่อนนางไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า
ทำไมถึงยังชนะไม่ได้
ร้อนลนแล้วสิ
เสี่ยวซานกำลังได้เปรียบ
ไม่นะถ้าจะแพ้ไม่ได้
เฮ้ยจะต่อสู้สินะ ได้ คอยดูว่าใครจะล้มก่อนกัน
เฮ้ย พอเถอะ ถือว่าเราแพ้แล้ว งั้นเจ้ากับข้าวางมือพร้อมกันเถอะ
ได้ เตรียมตัว วางมือ ท่านยีเฉา คิดเห็นเช่นไร
ข้าขอยอมแพ้ อสรพิษหงอนไก่หางหงเป็นของพวกเจ้าแล้ว
เจ้าเด็กนี่ยังไม่รีบไปอีก
ท่านย่า
พวกเราแพ้แล้วล่ะ ไว้พบปู่เจ้าก่อนแล้วค่อยว่ากัน เหตุการณ์วันนี้ข้าจะจำไว้ อาจารย์ละเอ๋ย เราต้องได้พบกันอีกแน่
ระวังรอบด้านรอให้สองคนฟื้นตัว รีบไปทันที
เอาสึกค่ะฟื้นแล้วเหรอ
เสี่ยวอ้าวฟื้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวอ้าวฟื้นแล้วเหรอเดี๋ยวเข้าเลยเข้าขอเราดูหน่อยว่าวงแหวนใหม่มีทักษะอะไร
นี่เจ้าอ้วนออกไปออกไปเข้ามาซะชิดเลย
นี่เสี่ยวอ้าววิญญาณยุทธอันใหม่คืออะไร
เออ เฮ้ย พอเธอกลับไปค่อยว่ากัน
ทำไมจะกลัวจะถูกหัวเราะเยาะหรือไง
เอาหน้าบอกมาเถอะอย่ามัวอมพนำข้าไม่หัวเราะเจ้าหรอก
ถ้าพูดไปแล้วก็อย่าหัวเราะนะ
ไม่หรอกไม่หรอกพูดมาเถอะนะ
ถอยถอยถอยไปถอยไปอยู่ตรงโน้นเลยข้าจะแสดงให้ดูก็ได้ สยายปีกบินถลา ใส่กรอบเพชร
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไหนบอกว่าจะไม่หัวเราะไงอ่ะโอ้
เสี่ยวอ้าวคาถาของเจ้าทำไมยังฟังดูแปลกๆเลย
ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะโชว์พลังยุทธที่3ของข้าให้ดูอย่าตกใจล่ะ เฮ้ย ย่าเป็นไง
ว้าว
ฮะ
โอ้ อ๋อเอาสิค่ะนี่มันเป็น
นี่มัน ปีกบิน ฮะ
อืม เฮ้ย
โอ้
ระวังรอบด้านไว้ด้วย
อ๋อ อืม อืมเฮ้ย
เสี่ยวอ้าวทักษะนี้เท่ชะมัดเลย เป็นได้นานไหม
น่าจะ1 นาที
อะไรนะ1 นาทีสั้นอย่างกับไส้กรอกนะ
เออ อุ้ยเงา เงาอุ้ย
โอ้โอ้ โอ้โห
เออ
มันเข้าท่าเหรอ วงแหวนอสรพิษหงอนไก่หางหงส์ออกจะสูงค่า
ข้ายังพูดไม่จบเลยอ่ะ
พูดอะไรอีกนาทีเดียวเนี่ยนะ เจอแม่น้ำกว้างไหนก็ข้ามไม่พ้นละมั้ง
ฮ่าฮ่าแล้วถ้า1 นาทีด้วยความเร็วเท่าอสรพิษนั่นเลยล่ะ
อะไร
อะไรนะ
อะไรนะ
นะ ฮะ
โอ้โห ไม่เลวนี่
เสี่ยวอ้าวแน่ใจนะ
แน่ใจสิแต่จะบินได้เร็วกว่านั้นไหมข้าไม่รู้
นี่ เท่ชะมัดเลย
อืม
ดีมาก สรุปว่าเราไม่เสียแรงเปล่าเสี่ยวเอ้า พลังวิญญาณของเจ้าตอนนี้สามารถทำไส้กรอกเห็ดแบบนี้ได้กี่ไม้
1 ครั้ง มากที่สุดก็ไม่น่าจะเกิน10 ไม้ครับ
10 ไม้ก็ถือว่าไม่เลวต่อไปเมื่อพลังมากขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นเองเอาละเตรียมตัวให้พร้อม พอเสี่ยวซานฟื้นปุ๊บเราจะกลับทันที
อาจารย์เจ้า
ฮะ
เราอาจจะยังกลับโรงเรียนไม่ได้
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ฮะเสี่ยวซานเจ้าฟื้นแล้ว
เสี่ยวซานฟื้นแล้ว
<laughs>
เสี่ยวซานฟื้นแล้วสิ
ครับ
ที่เจ้าว่ายังกลับไม่ได้หมายความว่าอย่างไร ป่าซิงโตแห่งนี้ไม่ใช่สนามเด็กเล่น ในเมื่อเสี่ยวเอ้าได้วงแหวนวิญญาณมาแล้ว เราก็ควรรีบกลับทันที ไม่งั้น ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเจ้าข้าอาจรับมือไม่ไหว
แต่ว่า ข้าก็ต้องการวงแหวนวิญญาณ
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นเอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรนะ
คือว่า เมื่อกี้ข้าก็บรรลุระดับ30แล้วครับ
ฮะเสี่ยวซานบรรลุระดับ30แล้วเหรอ
ระดับ 30
ระดับ 30งั้นเหรอ
ว้าว
อาจารย์เจ้า ถ้าข้าขอให้อยู่ต่อเพื่อค้นหาสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมกับข้าสักตัวจะได้ไหม
ย่อมได้แน่นอน
เสี่ยวซานดีใจด้วยได้เป็นอัคราจารย์อายุน้อยที่สุด
เสี่ยวซานเจ้าเป็นเจ้าแห่งสัตว์ประหลาดของสื่อไหลเคอร์แล้ว
เสี่ยวอ้าวช่วยหยิกข้าทีดูสิข้าฝันอยู่หรือเปล่า
ไม่
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย พี่ดีใจด้วยแต่ว่าข้าจะรีบตามพี่ให้ทันนะ
เอาละ ฟ้าใกล้มืดแล้วเก็บข้าวของเตรียมออกเดินทางหาสัตว์วิญญาณให้เสี่ยวซานพวกเจ้าอย่าได้ประมาทอันตรายในป่าซิงโต ไม่ได้มีแค่นี้
ครับอาจารย์เจ้า
พี่ เป็นอะไรไป
เปล่าไม่มีอะไร คงจะตาฝาดไป
คืนนี้พักก่อนพักกันแถวนี้แหละ พรุ่งนี้ค่อยช่วยเสี่ยวซานหาวงแหวนวิญญาณต่อ
อืม
<laughs>
เสี่ยวซาน
ครับ
เรื่องนั้นเจ้ารีบหรือเปล่า
การหาสัตว์วิญญาณจะต้องมีโชคเข้าช่วยอาจารย์เจ้าโปรดวางใจข้ามีความอดทน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนต่อให้อยู่รอบนอกของป่าซิงโต ก็มีสัตว์วิญญาณอายุพันปีอยู่มากมาย แต่นี่ เอ้ย ไม่รู้เป็นเพราะว่าพวกมันพากันอพยพเข้าไปอยู่ในป่าลึกหรือเป็นเพราะสาเหตุอื่นกันแน่
ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดล้วนแต่มาจากน้ำมือมนุษย์ทั้งสิ้นถึงแม้พวกมันจะดุร้ายแต่มนุษย์อย่างเรากลับโหดร้ายซะยิ่งกว่า เราฆ่าพวกมันไม่เลือกหน้า ถึงมีพวกมันมากขนาดไหนสุดท้ายก็คงสูญพันธุ์อยู่ดี อย่างเก่งมนุษย์ก็ฝึกฝนไม่เกิน10 ปี แต่สัตว์วิญญาณฝึกฝนน้อยที่สุด100 ปี บางตัวอาจเป็นหมื่นปี เหล่าวิญญาจารย์อาจไม่มีมากนัก แต่ตลอดชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องฆ่าสัตว์วิญญาณ 5-6 ตัว นอกจากนี้แล้วผู้ที่ฆ่ามันเพื่อดำรงชีวิตฆ่าแบบไม่เลือกหน้ายังมีอีกเท่าไหร่ เพราะงั้น อาจจะมีสักวันที่อาชีพวิญญาจารย์ต้องเจอสถานการณ์ที่ไม่อาจย้อนกลับมาแก้ไขได้
ที่เจ้าพูดก็มีเหตุผล แต่เจ้ากับข้าก็ไม่อาจควบคุมได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือใช้วงแหวนฝึกฝนเท่าที่เราจำเป็นหลีกเลี่ยงการฆ่า เฮ้ย
อาจารย์เจ้า คราวก่อน
เตรียมตัวต่อสู้
อาจารย์เจ้าเกิดอะไรขึ้น
ให้ทุกคนเตรียมตัวให้ดี ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามอย่าสนใจข้าให้รีบหนีไปออกจากป่าให้ได้ มุ่งไปปกป้องทุกคนให้ดีเข้าใจไหม
ครับอาจารย์เจ้า
เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอา เตรียมไส้กรอกเห็ดไว้เลย
สยายปีกบินถลาไส้กรอกเห็ด สยายปีกบินถลาไส้กรอกเห็ด สยายปีกบินถลาไส้กรอกเห็ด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 สยายปีกบินถลาไส้กรอก
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย เย้ย
อ๋อ
อ๋อ